มันจะรีวิวนะครับนาฬิกาอัลฮารอมีนรุ่นสปอร์ตนะครับ จะมีหลายสีนะฮะแต่ว่าวันนี้เราจะมา
รีวิว
สีดำปัดดำนะครับที่ลูกค้าของเราสั่งกันทุกรอบที่เราเปิด pre-order นะครับ การันตีว่านะครับของแท้จากช็อปแน่นอนครับผมนะครับ นาฬิการุ่นนี้ของเรานะครับก็อยู่ในกล่องนะครับแพ็กเกจสวยงามนะครับ เปิดออกมานะครับก็จะเป็นสาย นะครับสายยางใส่สบายนะครับสามารถที่จะใส่ อาบน้ำละหมาดนะครับได้นะครับแต่รุ่นนี้นะฮะเราไม่แนะนำไปดำน้ำไปดูปะการังลึกๆนะฮะ น้ำเข้าครับ จะมี สติกเกอร์ปิดป้องกันหน้าจอนี้ผมแนะนำปุ่มหน้าหลักก่อนนะฮะข้างบนก็จะเป็นวันที่นะครับวันนี้ฟังก์ชันแรกนะครับคือเวลาเราได้นาฬิกาเรือนนี้มานะครับเบื้องต้นทางร้านเรานะครับถ้าลูกค้าจะแจ้ง ให้ตั้งตาม ประเทศหรือจังหวัดที่อยู่ทางเราก็จะตั้งให้นะครับสมมติว่าลูกค้าเดินทางไป ที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ เราก็ต้องเลือกพิกัดประเทศและจังหวัดที่เราอยู่หรือเมืองรัฐที่เราอยู่ก่อนนะครับ ครับเรากดแค่ปุ่มกลางไปนะครับ นะครับก็จะเป็นเวลาเรากดไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรครับกดไปเรื่อยๆนะครับสองพันสิบเก้าเดือนเจ็ดนะครับวันที่ยี่สิบสองวันจันทร์นะครับ วันที่สิบเก้าเดือนอิสลามนะครับ อ่านะครับ ประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับไม่ใช่ครับประเทศไทยเรากด ปุ่มบนนะฮะถ้าเรากดปุ่มล่างมันก็จะย้อนกลับมาที่ซาอุใหม่แล้วก็ปุ่มบนไปก็ไปข้างหน้าบวกไปเรื่อยๆนะครับ เราอยู่ประเทศไทยแลนด์ นะครับ เอส ที โอตองโกเลยนะครับประเทศไทยนะครับ นะครับก็จะเป็นเลขหกสิบหกนะครับ แบงคอกเราอยู่จังหวัดอะไรนะครับสมมติว่าผมกดไปที่ หาดใหญ่ เลขเจ็ดสิบสี่นะครับเราตั้งค่าไปเลยนะครับ อ่านะครับ ไปฟังก์ชันที่สองก็จะเป็นนะฮะ วันที่สิบเก้าซุลเกดะห์ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบนะหนึ่งสี่สี่ศูนย์ปีฮิจเราะห์ศักราชนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เวลาอีกสามชั่วโมงสิบสองนาทีจะเข้าสู่ เวลาละหมาดอัสรีนะครับ ฟังก์ชันต่อไปเป็นฟังก์ชันเตือนเวลาละหมาดฟังก์ชันนี้เราต้องตั้งตามความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ เรากดแช่เข้าไปนะฮะ อ่ะอัสรี เราจะให้เตือนตามเวลาหรือก่อนเวลาเราก็ตั้งได้นะครับผมจะตั้งตั้งตั้งตามค่าปกตินะฮะกดยืนยันกดปุ่มกลางนะครับ เราจะให้ได้ยินเสียงกี่ครั้งนะฮะ อ่าอันนี้สองครั้งมันจะเตือนตึ๊ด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 นะฮะอ่า อ่าผมกดอย่างต่ำคือแค่สองครั้งนะฮะ ไม่เป็นฟังก์ชันกิบลัดนะครับนะครับ เวลาเราจะเข้าเมนูอะไรเรากดปุ่มกลางแช่ไปเลยนะครับจนกว่าจะมีเสียง นะครับนะครับฟังก์ชันนี้เวลาเราเดินทางไปที่ไหนเนี่ย ต้องการหาทิศ ของการละหมาดนะฮะครั้งแรกที่เราไปเนี่ย เราพยายามที่จะตั้งทิศเหนือให้ตรงเพื่อความชัวร์นะครับเรากดปุ่มบนนะ มันจะขึ้นการค้นหาทิศเหนือให้เรานะฮะ ตั้งลูกศรให้ตรงกับ N นะเลข N นะฮะแล้วก็เรายืนยัน นะครับ หลังจากนั้นเราก็ กดเข้าไปใหม่นะฮะ มันค้นหา นะครับเราก็จะได้ ทิศของการละหมาดคือทิศตะวันตกนะฮะ ต่อไปก็เป็นฟังก์ชันจับเวลานะฮะถ้าเราต้องการแข่งวิ่งหรือ ต้องการจับเวลาเราก็กดตรงนี้นะฮะ กดปุ่มบน ถ้าเราต้องการหยุดกดปุ่มบนเหมือนกันฮะ ฟังก์ชันต่อไปก็เป็นฟังก์ชันการตั้งชื่อนะฮะถ้าเราอยากจะให้นาฬิกาของเราเป็นชื่อของเราเนี่ย เราก็ตั้งชื่อ ตามที่เราต้องการนะฮะ ไปที่ new ก่อนนะฮะ new name แล้วก็กดปุ่มตรงกลาง นะฮะแล้วก็จะมันจะเรียงจาก A ไปจนถึง Z นะ โอเคตัวสุดท้ายเรากดแช่ไปเลยนะฮะ โอเค แล้วก็ไปตั้งเป็น on นะฮะ ชื่อก็จะโชว์นะครับ อันนี้ก็เป็นบันทึกสุเราะห์ กุรอานที่เราอ่านแต่ละวันอย่างเช่นต้องการบันทึกฟาติฮะห์เราอ่านกี่อายะห์ อ่าเราเลือกสุเราะห์ที่เราต้องการบันทึกก่อนนะครับ ฟาติฮะห์ เราอ่านไปกี่อายะห์เราก็บันทึกไปนะครับพรุ่งนี้เราก็มาอ่านต่อนะฮะเมนู กดเข้าไปก็จะเป็น เราเลือกเมืองนะฮะอย่างเช่นเราเลือกเมือง ก็เราตั้งเวลาเหมือนเดิมฮะกดปุ่มกลางแช่เข้าไป นะฮะ กดยืนยันยืนยันนะฮะถ้าเราต้องการ เพิ่มอะไรตรงไหนแล้วก็ บวกไป สองพันยี่สิบ ไม่ใช่ครับ สองพันสิบเก้า เราก็ลบกลับมาที่เดิมนะฮะเดือนเจ็ด วันที่ยี่สิบสองวันจันทร์นะครับ ตรงถูกต้องนะฮะภาษาก็จะมีภาษาอาหรับกับภาษาอังกฤษนะฮะ เราถนัดภาษาอะไร เราก็ใช้ภาษานั้นฮะ ปฏิทินนะฮะเราจะตั้งปฏิทินแบบไหนฮะ แล้วก็อาซาน edit นะฮะเราต้องการปรับเวลาละหมาดให้ตรงเป๊ะๆบางคนที่ซีเรียสก็ไปที่อาซาน edit นะฮะเข้าไปแล้วก็ปรับเลื่อนไปนะครับ Time Display ต้องการโชว์แบบ เอ เอ็ม พี เอ็ม หรือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ ผมก็ ถนัดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เซตอาซานก็ตั้งเวลาเวลาเซตอิกอมะห์ นาฬิกาปลุกนะครับ แล้วก็อาซาน display เราจะโชว์ให้เวลาละหมาดนี้เตือนอย่างไรนะฮะ ก็คืออันนี้ก็เตือนนิ่งๆ ตามค่าเดิมของ นาฬิการุ่นนี้นะฮะ หรือเราจะ เมื่อถึงอีกครึ่งชั่วโมงจะถึงเวลาละหมาดนะครับ ให้มันเตือนนับถอยหลังได้นะครับ remind นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโชว์สลับกันไปนะครับ ทั้ง นับเวลาถอยหลังแล้วก็แจ้งเวลาละหมาดณปัจจุบัน นะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นฟังก์ชัน ดี เอส ที Select นะครับ ในทวีปยุโรปถ้าเข้าถึงฤดูหนาว ก็ต้องตั้งฟังก์ชันเป็นฟังก์ชัน ดี เอส ที คือเขาจะบวก นะครับ เสียงก็สูงสุดก็คือ สอง ความดังนะฮะ อัลฮารอมี แล้วก็จะแจ้งเตือนแบต ถ้าแบตใกล้ๆจะหมดเนี่ย แนะนำนะครับ อย่าทันให้หมดก็คือไปเปลี่ยนแบตก่อนนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เลือกประเทศ นะครับ Sleep Mode ก็จะเป็นโหมดที่เราอย่างเช่นถ้าเราไม่ต้องการที่จะประหยัดถ่านมากๆ เราก็ตั้งโหมด Sleep Mode มันก็จะเหมือนหน้าจอดับฮะ ถ้าเราต้องการที่จะให้นาฬิกาโชว์เนี่ย เราก็กดปุ่ม มันก็จะโชว์เวลานะครับ เบื้องต้นนะ ประมาณนี้นะฮะ ตั้งชื่อได้นะฮะ สวยงามฮะ โอเคนะครับ